วันนี้เจ้าภาพก็คือคุณพรชัยคุณทรงยศ อยู่จังหวัด เพชรบูรณ์เจ้าตัวไม่ได้มาก็ฝากให้พวกเราเป็นตัวแทนถวายสมเด็จองค์ปฐมนะครับ อาทิตย์หน้าก็มีเจ้าภาพอีกเหมือนเดิมเช่นกันเหมือนกันนะครับ ทยอยกันเป็นเจ้าภาพกันไปนะครับ หรือพุทธบริษัทสี่นะครับที่มาร่วมถวาย สมเด็จองค์ปฐมวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันมีการทอดกฐินกันด้วยนะครับอาจารย์ช่วงเช้าก็ไปทำการทอดกฐินกัน ที่วัดป่าเชิงเลนนะครับ วันนี้ได้บุญสองต่อเลยได้ถวายร่วมถวายทำบุญ พระกฐิน วัดป่าเชิงเลนนะครับ ที่จรัญ35นะครับคนเยอะเลยเมื่อเช้านะครับ และตอนสายบ่ายสามที่วันนี้ก็ได้ถวายเดี๋ยวจะถวายสมเด็จองค์ปฐมอีก2วัดนะครับ เป็นเนื้อนาบุญครับได้ถวายวัดละ2องค์ ประดิษฐานไว้ในพระอุโบสถนะครับเหมือนกันเช่นกัน มนุษย์ส่วนใหญ่ ชอบทำบุญในยุค พวกเราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่อยู่ในช่วงปลายพุทธันดรเกิดมาในช่วงปลายพุทธันดรค่อนพุทธกาล เพราะฉะนั้น จะเป็นช่วงที่ขาลงของพระพุทธศาสนาเป็นช่วงของการเสื่อมของพุทธศาสนาที่จะครบ 5,000 ปีดังที่พระองค์พุทธเจ้าได้ ทรงมีพุทธทำนายไว้เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะครบ 5,000 ปีเนี่ยศาสนาเราก็จะยุคถึงการ เสื่อมลงเสื่อมลงความตั้งมั่นในพระสัจธรรมก็จะน้อยลง การทำบุญสุนทรธรรมในยุคของยุคปัจจุบันนี้ก็จะหายากคนที่จะศรัทธาก็น้อยลง ทำให้มนุษย์ สร้างบารมีน้อยลงแล้วก็จะทำบาปกันมากขึ้น สุดท้ายก็ต้องให้ไปท่องเที่ยวในนรกเมื่อละสังขารไปแล้วจะต้องไปตกนรก พวกเราที่มาทำบุญในวันนี้อาจารย์ถือว่าเป็นผู้ที่ ปรารภความเพียรมีความฉลาดเฉลียวในการสร้างบารมีคือการ มาถวายสมเด็จองค์ปฐม เพราะการถวายสมเด็จองค์ปฐมเนี่ย เป็นการปิดอบายภูมิ ชั่วขณะเรียกว่าเป็นกัปเลย12 กัปวันนี้เนี่ยองค์ละ12 กัป บุคคลใดนะครับมีบัญญัติไว้ในคัมภีร์การสร้างพระพุทธเจ้าเลียบโลก บุคคลใดถวายองค์พุทธปฏิมากร5 นิ้วขึ้นไป ด้วยเนื้อดินเหนียว หรือเขียนในใบไม้บรรจุในเจดีย์ก็ตามเขาจะได้อานิสงส์3 กัปใช่ไหม แค่เขียนในใบไม้เนี่ยได้อานิสงส์สัก3 กัป ปั้นในดินเหนียวได้อานิสงส์4 กัป เนื้อปูนปั้น ปั้นเป็นพุทธรูปเป็นเนื้อปูน 14 กัป ใช่ไหม ถ้าเป็นเนื้อ ทองคำล่ะ120 กัป จะช้านะถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ย120 กัป 5 นิ้วขึ้นไป ถ้าเป็นเนื้อแก้วมุกดาแก้วมุกดาก็เหมือนพระแก้วมรกตเนี่ยในวัดพระแก้วเนี่ย ไม่สามารถนับได้ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นอานิสงส์มันแตกต่างกันไปตามชนิดของเนื้อที่เราได้น้อมถวายใน วัด นะครับเป็นอย่างนั้น ครั้งหนึ่งสมเด็จองค์สมเด็จพระผู้มีพระเจ้าได้ประทับอยู่ในอาชาปานิโคตใต้ต้นโพ นั่งประทับหลังจากตรัสรู้แล้วเสวยมุติสุข7 วัน 7 วัน 7 คืน มีปุโรหิตพราหมณ์ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้บรรลุธรรมแล้วก็ได้ เป็นมหาพรหม ปุโรหิตพราหมณ์ ปุโรหิตพราหมณ์เข้าไปกราบทูลสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าพระพุทธเจ้าอายุก็มากแล้วเป็นผู้ ผ่านราตรีมานานบนหัวก็ไม่มีผมก็ดำแล้วมีแต่ผมขาว หม่อมฉันอยากทูลถามเหลือเกินว่าในชีวิตอันบั้นปลายของหม่อมฉันในบั้นปลายของสุดท้ายเนี่ย ซึ่งไม่มีที่มาที่ไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะตายวันไหนจะละสังขารวันไหน ในชีวิตเบื้องต้นของ การเกิดมาหม่อมฉันก็ได้ทำบุญสร้างบุญกุศลไว้มากมาย อยากจะถามว่ามีเหตุอันใดไหมพระเจ้าข้าที่ทำให้มนุษย์ไปจุติในเมืองนรก พระบรมศาสดาตรัสแก่ปุโรหิตพราหมณ์ว่าดูก่อนปุโรหิตพราหมณ์ มีเหตุแห่งสี่ประการที่ทำให้มนุษย์ไปจุติเมื่อละสังขารแล้วไปกำเนิดไปจุติในเมืองนรก สี่ประการ ได้แก่อะไรหนึ่ง พูดคำโกหก พูดปดจะตกนรกทันทีเลยนะ สอง พูดคำหยาบพูดส่อเสียด สามพูดส่อเสียดนะแล้วก็สี่พูดเพ้อเจ้อ นี่อยู่ในกรรมบท10นะซึ่งกรรมบท10เพราะฉะนั้น สี่ประการนี้เมื่อตายลงแล้วเนี่ยมนุษย์ย่อมไปจุติปรากฏในเมืองนรกทันทีเลยหลังจากละสังขาร ปุโรหิตพราหมณ์รู้ก็รู้สึกเสียใจรู้อย่างนี้ตอนหนุ่มๆเราไม่พูดเล่นหัวไม่หยอกล้อดีกว่าเราพูดเล่นกับ พวก ฤาษีชีไพรหรือพวกพราหมณ์ที่เป็นสายธรรมกับเขา เพราะฉะนั้นที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาจากในพระไตรปิฎกขุตตนิกาย ปริภาส เล่มที่13หน้า32หน้า46วรรคที่4ย่อหน้าที่5ไปดูได้เพราะฉะนั้นทรงตรัสไว้ชัดเจนว่า มนุษย์ย่อมไปจุติในอุสธานรกและโลหะกุมภีเพราะเขา ละเมิดกรรมบท10 พูดโกหกคำหยาบส่อเสียดเพ้อเจ้อ4ประการแค่นี้ทำให้เป็นเมื่อ ละสังขารมาแล้วย่อมไปจุติในเมืองนรก มันเป็นอย่างนั้น แล้วนรกก็มันก็เยอะเหลือเกินนรกมีทั้งหมดตั้งจำไม่ได้ นรกมี456 16ขุมมีขุมใหญ่ก็คือ8ขุม มีมหานรกมีอเวจี มีทั้งหมด456ขุม ขุมใหญ่มี8ขุมขนาดกลางมี32ขุมเล็กก็มี320รวมกันก็เป็น456ยังไม่รวมขุมบริวารที่ย่อยอีก400ขุมย่อยเป็นขุมบริวารที่อยู่รอบๆขุมใหญ่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเข้าใจ ว่าการทำบุญแต่ละอย่างเนี่ยอาจารย์พยายามจะเลือกบุญกุศลที่ได้เนื้อนาบุญมากๆถวายสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยได้เป็นกัป วันนี้ถวายด้วยเนื้อทองเหลืองผสม ได้องค์ละ12กัปเห็นไหม วันนี้2องค์ก็24กัป อาจารย์พยายามจะพูดแล้วพูดเองให้พวกเราได้เข้าใจว่าอานิสงส์มันมีมากขนาดนี้ เสียดายมนุษย์ ก็ยังไม่เข้าใจยังทำบาปกันอยู่ปัจจุบันนี้ด้วยเนี่ยอาจจะเพราะว่าเรื่องพิษเศรษฐกิจ การเมืองสังคมมันเป็นอย่างนี้ทำให้จะต้องดิ้นรนขวนขวายเอาตัวรอดกัน มันเป็นเรื่องอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น เคยถามพญายมในเมืองนรก พญายมบอกว่ามนุษย์เนี่ย เมื่อตายไปเนี่ย ตกนรกเท่า ขนโค ขึ้นสวรรค์แค่เขาโค เพราะฉะนั้น ลองคิดดูที่ขึ้นสวรรค์น้อยมากส่วนใหญ่ตกนรกเท่าขน ไปสวรรค์แค่เขา มันจึงทำให้เราต้องดิ้นรนกวีกวาดขวนขวายแข่งขันในการสร้างบารมีในภพชาตินี้ อย่างไม่รู้จักจบสิ้นนี่คำพูดของสมเด็จโตสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี นะครับว่าเป็นเหตุทำให้มนุษย์ต้องดิ้นรนขวนขวายสร้างบารมีกันไม่จบไม่สิ้น เพราะการสร้างบุญเนี่ย บุญจึงเป็นเพื่อนและเป็นมิตรแท้ที่ซื่อสัตย์ สามารถช่วยเราได้ยามมีชีวิตและตอนที่เราละสังขารในสัมปรายภพได้จึงเป็นเรื่องที่น่า ที่จะกวีก็ว่า นะครับเพราะนั้นจึงได้สร้างบารมีกันพร้อมๆกันในวันนี้เป็นบุญกุศลที่น่า ถนอมและน่าที่จะสร้างเก็บไว้ในดวงจิต การทำบุญในเวลาบุญที่เกิดเนี่ยเวลาสร้างบุญกุศลเนี่ยในโลกของเมืองนรกเนี่ย เขาจะบันทึกในบัญชีสีทอง แต่ในความเป็นมนุษย์เนี่ยว่าทำแล้วจะบันทึกในดวงจิตของเราจิตจะเป็นผู้บันทึกคุณงามความดีอยู่ตลอด เพราะฉะนั้น อาจารย์ก็อยากให้พวกเราได้ทำบุญสร้างบุญกุศลค่อยๆทำไป มีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำมากตามกำลังศรัทธาพุทธเจ้าสอน การทำบุญเนี่ยอย่าให้เบียดเบียนตัวเรา ทำแล้วไม่เบียดเบียนตัวเราทำแล้วไม่เป็นทุกข์ทำแล้วมีความสุข มีความปิติโสมนัสชื่นชมยินดีในการสร้างเนื้อนาบุญอยู่ตลอดเวลา ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในภพชาติที่เกิดมาเป็นมนุษย์ พระพานอยู่ทางด้าน ทิศเหนือของสวรรค์ชั้นที่สองดาวดึงส์ ห่างไกล พันปี พันปีทิพย์ พันปีทิพย์ก็คือระยะทาง1 โยชน์เนี่ยเท่ากับ16 กิโล ลองคิดเอาพันปีทิพย์เข้าไปเดี๋ยวเอา16คูณเข้าไป เอา16แล้วก็เพิ่มศูนย์อีก3ตัวลงไป นั่นคือระยะทางในโลกทิพย์ที่เดินทางไปพระพานอยู่ด้านทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงเหนือของ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นที่อยู่ของกินนรกินรีพญานาค เป็นที่อยู่ของ สัตว์ต่างๆในนิยายครึ่งเทพ บางข้างบนเป็นคน ข้างบนเป็นคนข้างล่างเป็นสัตว์ก็มีเยอะแยะเยอะแยะเลยมีจริง มีจริงบ้างก็เป็นพาหะของเหล่าทวยเทพ บ้างก็เป็นพาหะของเหล่าทวยเทพ ชนิดต่างๆเพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องอจินไตยถ้าเรายังไม่ตายเราก็จะไม่ได้เห็น
อาจารย์คะแล้วมีเป็นกรรมอะไรคะทำไมครึ่งล่างเป็นสัตว์
ครึ่งล่างเป็นสัตว์ ข้างบนเนี่ยเป็นตัวคนข้างล่างก็เป็นเหมือนม้าเดิน แล้วก็พวกนี้มีกรรมอะไรไว้พวกนี้เป็นเทพนะ เป็นเทพทั้งในของมนุษย์และเป็นเทพของพวกชาวต่างชาติพวกกรีกโรมันด้วย อย่าลืมว่าศาสนาพุทธเนี่ยซึมซับไปด้วยเชิญนะครับเชิญท่านผู้จัดการตอนนี้ท่านผู้จัดการธนาคารมากันพร้อมหน้าพร้อมตาบุญถวายสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยส่วนหนึ่ง และบุญแห่งการภาวนาเจริญอานาปานสติ การเจริญอานาปานสติเนี่ย จึงเป็นมงกุฎของการประพฤติปฏิบัติเจริญให้มากผู้ใดเจริญให้มากทรงตรัสไว้ชัดเจน ผู้ใดเจริญให้มากก็ทำให้มาก ย่อมมีอานิสงส์ใหญ่ ผู้ใดเจริญให้มากก็ทำให้มากย่อมมีผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจึงมีอานิสงส์ใหญ่ แต่ถวายสมเด็จพระปฐมเนี่ยสำหรับคนที่ยังเจริญอานาปานสติยังไม่ค่อยสมบูรณ์ยังไม่บรรลุ เอาเป็นกัปไปก่อน เห็นไหม มันหนักหนาสาหัสกว่าการถวายพระนี่เล่นเป็นกัป ตักบาตรยังไม่เท่า เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงพาเรามาถวายพระให้ได้เยอะๆบุญเยอะๆเอาเป็นกัปหนักๆไปเลย รับบุญแบบสาหัสไปเลยหนักๆไปเลย
บวรพระพุทธศาสนา สำหรับวัดบางแพรกเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่โยมอายุ324 ปีโดยประมาณ สร้างในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา เดิมวัดบางแพรกนี่ชื่อว่าวัดละครธรรม ใน สมัยก่อนเนี่ยในสมัยกรุงศรีนี่ก็เป็นวัดล้าง โดยทั่วไปและแถวนี้นี่จะเป็นวัดล้าง แล้วก็จะเป็นชุมชน ชาวมอญ อยู่ในละแวกนี้ แต่จนมาถึงในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่3เนี่ยก็มีการ มาบูรณะพัฒนาวัดขึ้นมามีพระอยู่จำพรรษาเรื่อยมาในสมัยนั้น จากเดิมชื่อวัดละครธรรมเนี่ยแต่ว่าโดยว่าวัดเนี่ยติดคลองบางแพรกอาจารย์
ครับ
ติดคลองบางแพรกมันก็กร่อนมา พอว่าชาวบ้านเวลาคุยกันจะไปไหนจะไปวัดคลองบางแพรก คำว่าวัดละครธรรมก็เลยหายไปหายไปจากวัดคลองบางแพรกก็เหลือวัดบางแพรก ก็นี่เป็นประวัติคร่าวๆโดย สังเขป แล้วก็มี โบราณสถานหนึ่งอย่างที่อยู่ประจำวัดคืออุโบสถหลังเก่า แต่ว่า ในสมัย ที่องค์อดีตเจ้าวาดท่านบูรณะเนี่ย ท่านไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมศิลป์ โดยวัดที่อยู่ในชุมชนชาวสวนเนี่ย พูดง่ายๆว่าหาปัจจัยลำบากกันอยู่ หลวงพ่อท่านก็บูรณะ ตามกำลังของท่านท่านก็กระเทาะปูนเก่าออกกระเทาะลวดลาย เก่าหน้าบันออกซุ้ม ประตูหน้าต่างกระเทาะออกใหม่หมดแล้วก็ฉาบปูนเรียบๆเข้าไป แล้วก็มีเจ้าภาพปวารณาธรรมมุก หน้าอุโบสถไป ทำให้ เดิมเนี่ยโบสถ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยข้างหน้าจะเป็นพลายออกไป ก็รื้อพลายออก
ครับ
ทำเป็นมุก ก็เลยยังไม่เหลือ มองไปยังไม่เห็นเป็นของเก่าสักเท่าไหร่แต่ที่จริงเป็นโบสถ์เก่าแต่บูรณะจน
อืม
ร่องรอยความเป็นของเก่าเนี่ยมันเหลือน้อย ก็ยังมีองค์พระประธาน ในวิหารนั่นได้เป็นพระเก่าคือหลวงพ่อศิลาแรง จำหลักด้วยศิลาแรงทั้งองค์ แล้วก็ จะมีการบูรณะมาเมื่อ 50 ปีที่แล้วเนี่ยบูรณะ ก็ยังคงสภาพอยู่นี่ก็เป็นประวัติ ของวัดบางแพรกโดยคร่าวๆไปเป็นวัดเก่า เป็นวัดเก่าเป็นวัดอยู่ในชุมชนชาวสวนแล้วก็ในละแวกนี้ในวัดมันมีมาก จังหวัดนนทบุรีในวัดมีมาก อันนี้ยังไม่ได้รวมกับวัดล้างเฉพาะวัดที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยมีประมาณ130กว่าวัดซึ่งจังหวัดนนท์เป็นจังหวัดเล็กนิดเดียว
ครับโอ้
แต่มีวัด100 กว่าวัดเนี่ยถือว่า วัดเยอะ นี่ยังไม่รวมกับวัดล้างที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนอีกถ้าขึ้นรวมกับวัดล้างเนี่ยก็น่าจะมีถึง200-300
ครับ
วัดได้เพราะว่าเนี่ยอย่างถ้าโยมเข้ามาทางวัดพระเดือเนี่ยตรงที่เขาล้อมรั้วลวดหนามไว้นั่นก็เป็นวัดเก่า เรียกว่าวัดโคกตะพุทธ
ครับ
ดังนั้นตรงนี้ก็จะมีวัดโคกตะพุทธวัดมะเดื่อวัดบางแพรกวัดโมลีวัดเหลือง วัดบางไผ่ที่เป็นกระจุกเดียวกัน นี่ก็เป็นประวัติโดยสังเขปนะโยมนะ ก็หวังว่าโอกาสต่อไปญาติโยมทั้งหลายนี่ก็จะได้
ขาดไปแล้ว ก็ยังอยากให้คนมากราบไหว้พระที่ถวายไว้ในอุโบสถ อุปมาเหมือนดอกเบี้ยธนาคารที่ส่งผลได้ตลอดเวลาเมื่อแม้พวกเราจะไปอยู่ในสัมปรายภพในภพภูมิใดก็ตามแต่นะครับคิดว่าจะขอจะสร้างบารมียามที่ยังมี ลมหายใจกันนะครับ เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับจัดทำพิธี ก็ก่อนอื่นก็ อาราธนาศีลกันก่อนนะครับ
จุดเทียน อาจารย์จุดเทียนไหมครับ
สุชาติมาจุดก็ได้มาช่วยจัดมา จุดเทียนนะ จุดเทียนแล้วเราก็จะอาราธนาศีลชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ เราจะทำจิตใจให้สงบเพื่อถวายองค์ สมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องจักรพรรดิปางเปิดโลกนะครับ จึงเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ นะครับ วันนี้เจ้าภาพก็คือคุณพรชัยคุณทรงยศ อยู่จังหวัด เพชรบูรณ์เจ้าตัวไม่ได้มาก็ฝากให้พวกเราเป็นตัวแทนถวายสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ที่อาจารย์เลือกถวายสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยเป็นความ เชื่อที่บริสุทธิ์หลังจาก เสด็จโปรดพุทธมารดาแล้วนะครับ ช่วงที่โปรดพุทธมารดาแล้วก็จำ พรรษาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยครบ3 เดือน เสด็จทางด้านทิศตะวันออกของเมืองสังกสานครนะครับ จำได้ไหมเสด็จออกจากทางทิศตะวันออกของเมืองสังกสานครทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ เปิด พิภพเปิดโลก นรกสวรรค์ มนุษย์นะครับนรกสวรรค์มนุษย์จนถึงนู่นนะ สัตว์เดรัจฉานถึงเปรตอสุรกายให้เห็นภพภูมิต่างๆภูมิต่างๆมองเห็นซึ่งกันและกัน เป็นความมหัศจรรย์ที่สูงที่สุดที่แสดงให้เห็นคุณงามความดีมนุษย์ได้เห็นนรกได้เห็นเทวดาเทวดาได้เห็นมนุษย์สัตว์เดรัจฉานได้เห็นภพภูมิต่างเห็นซึ่งกันและกัน ให้เกิดหิริโอตตัปปะเกิดความละอายต่อบาป ว่าสิ่งเหล่านี้มีจริงนะตามใดที่ยังมีลมหายใจเป็นมนุษย์ให้มันสร้างคุณงามความดีกันไว้เยอะๆนะครับจึงเป็นที่มาของการสร้าง สมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องจักรพรรดิ ปางเปิดโลก เปิดโลก เปิดทรัพย์เปิดบารมี เปิดทรัพย์เปิดบารมีเปิดอาชีพการงานไม่ให้ติดขัด เปิดโอกาส เปิดให้ลมหายใจคนที่ยังไม่จะสิ้นชีวิตให้กลับคืนมาให้มีสุขภาพแข็งแรงคือให้โอกาสคนที่ได้สร้าง สมเด็จพระปฐมเปิดทุกอย่างที่เป็นปัญหาอุปสรรคให้พ้นผ่านไปด้วยดีเพราะฉะนั้น จึงเป็นบุญอย่างยิ่งที่มนุษย์ ใครก็ตามที่มีโอกาสได้สร้างสมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องจักรพรรดิปางเปิดโลกวันนี้ นับเป็นเนื้อนาบุญอันยิ่งยวดที่จะได้รับก็คือ หนึ่งองค์หน้าตัก5 นิ้วขึ้นไปก็ ได้บัญญัติไว้ก็คือในคัมภีร์การสร้างพระพุทธรูปเรียบโลกนะครับ5 นิ้วขึ้นไป ก็จะได้12 กัปต่อ1องค์ด้วยเนื้อทองเหลืองนะครับ5 นิ้วขึ้นไปวันนี้ถวาย2องค์ก็จะได้24นะครับ วัดนี้ได้24เดี๋ยวไปวัดมะเดื่อ ก็อีก24วันนี้ก็ไป ปาเข้าไปเท่าไหร่48ใช่ไหมฮะ นะครับก็วันนี้ก็เราจะได้บุญด้วยกัน เดี๋ยวหลังจากนี้จุดเทียนแล้วเราก็ทำจิตใจให้สงบ ทรงอารมณ์สมาธิน้อมให้เป็นบุญกุศลบุญใดที่บังเกิดในวันนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานที่จะมอบให้แก่ คนเคยรักหรือคนใดที่เราเคยเกลียด ก็อโหสิกรรมไปสร้างบารมี ค่อยๆทำไปนะครับเพราะในความเป็นมนุษย์แล้ว อยู่กันไม่ถึง100 ปีก็ต้องแยกย้ายกันแล้วนะครับ มาอยู่กันก็ควรจะอภัยซึ่งกันและกัน รักขนาดไหน ตายก็นอนคนละโลงนะครับ วันเดือนเคลื่อนคล้อยเวลาก็น้อย ลงทุกทีโอกาสที่จะมานั่ง พนมมือ ตั้งจิตทำใจให้เป็นสมาธิทำจิตให้บริสุทธิ์อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากเข้าไปหัวหดก้นขวิด อยู่กับทางโลกหัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียวตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต อยู่กับครอบครัว ก็โดนครอบครัวก็ครัวข้อไปอย่างนั้นอยู่กับกิเลสทางโลกต้องดิ้นรนขวนขวายหาเงินหาทอง นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อมีเวลาทำใจให้สงบสักเล็กน้อยจึงเป็นบุญกุศล แก่ตัวเรานับเป็นวาสนา นับเป็นโอกาส ยิ่งอยู่คนเดียวจะมาถวายสมเด็จองค์ปฐมคนเดียวก็ยากแล้วนะครับ อาจารย์จึง ชักชวนญาติธรรม ร่วมใจกันหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปกันเป็นเจ้าภาพเพื่อสร้างสมเด็จองค์ปฐมมา ถวายไว้ในอุโบสถในวัดวารามเพื่อ เราจะได้อานิสงส์เป็นกัปพร้อมๆกันในหมู่คณะทั้งอุโบสถเลยนะครับ เดี๋ยวเราอาราธนาศีลกันนะครับ <coughs> นะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
โตอะระหะ สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะ
อังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังส
รณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเว
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทินาทานา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ
ยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรม สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุรัตสีสาหสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชา บูชา อัคคีทานังวารังคันทังสีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ ต่อไปอาจารย์จะว่าบาลี แล้วก็แปลนะครับเราถวายพระพุทธรูปองค์พุทธปฏิมากรนะครับ ว่าตามนะครับ อิมัง
อิมัง
มะยังพันเต
มะยังพันเต
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
พระพุทธรูป
พระพุทธรูป
สมเด็จองค์ปฐมต้น
สมเด็จองค์ปฐมต้น
ทรงเครื่องจักรพรรดิ
ทรงเครื่องจักรพรรดิ
ปางเปิดโลก
ปางเปิดโลก
จำนวน2 องค์
จำนวน2 องค์
เพื่อประดิษฐานไว้
เพื่อประดิษฐ
ในพระอุโบสถ
ในพระอุโบสถ
แห่งวัดบางแพรก
แห่งวัดบางแพรก
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ซึ่งพระพุทธรูปนี้
ซึ่งพระพุทธรูปนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ทุกคนจับใจสิทธิ์นะครับแล้วก็ สาธุ สาธุ เจ้ากรรมนายเวรทุกชาติ เจ้ากรรมนายเวรทุกชาติ ขอไปแค่จิต เจ้ากรรมนายเวรคนที่ช้าที่รังแก
ผู้มีบุญ ทุกคน